สวัสดีท่านที่รักการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาฝายน้ำปิงนะ นี่นะน้ำก็ขึ้นกว่ารอบที่แล้วประมาณสักศอกนึงได้นะ แต่ผมว่ากำลังสวยเลยนะเดี๋ยวจะลองดูนะว่ามีผลงานหรือเปล่านะฝากติดตามรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะลองใช้เป็นกระดี่ขนาดสิบกรัมนะ ตี แถวหน้าม่านเนี่ยท้ายฝาย เตียนดีจังเลยแต่ปลาก็ปลาก็เตียนด้วย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยกระสูบกระสูบตอนแรกนึกว่าปลาปลานึกว่าปลาอื่น กระสูบกระสูบ กระสูบ โอ้ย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  วิ่งเข้าฝายครับ ตรงหลังออกมาครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ใหญ่อยู่ครับตัวเนี้ยน่าจะเป็นโลครับ โอ้ใหญ่ใหญ่เป็นโลครับเป็น ใหญ่ใหญ่เป็นโลครับเป็นโล หรือว่าวิ่งโตฝาย ขึ้นน้ำแรงครับ ค่อยเลี้ยงออกมาค่อยเลี้ยงออกมา Gripper gripper อยู่นี่ มาน้ำเบาครับ ไปมาขี้ปลา ฝึกให้ลูกชายลองขี้ปลา เอาเนี้ยเนี่ยของปลาเนี่ยไป คีบดิ ปากล่างนะ เอาดิ เอาไม่ถึงก็เอาของหนูเอา เอาเร็วๆเข้าสิปลามันยอมมันน่ะเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันก่อน ค่อยๆเล่นครับ เลี้ยงมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาเลี้ยงมันนิ่งๆก่อนมาเกยก่อนอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ชึบอ่ะ นี่เรียบร้อยครับนี่ฮะ โอ้โหลกว่าแล้วเนี่ยเกือบสองโลอ่ะ นี่ครับเบลอเลยครับ กัดกระดี่ ถือคันแป๊บนึง นี่ครับท่านผู้ชม เบลอเลยฮะ โดนอีกแล้วครับ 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 อ๋อสูบแว้นครับอันนี้ สูบแว้นลากขึ้นมาเลยชุบ อุ้ย ย่อ ครับขึ้นมาแล้วสูบแว้น อ่า เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ ปลาก็เดี๋ยวปล่อยไปนะฮะ ตัวใหญ่บอสนะฮะเบลเลอร์เลยครับ ล่ามไว้ไม่ให้ฝูงแตกครับเลิกตกก็ปล่อย ไปแล้วครับ นี่อันนี้ตัวเล็ก โอ้ย เย็นไอ้หนู ได้ปล่อยอยู่แล้ว นี่ตัวเล็ก ไป